หลายคนก็คงจะรู้ดีก็พร้อมแต่สะอาดก็คือบางทีบางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าสภาวะธรรมของเราในขณะหนึ่งขณะหนึ่งเนี่ยเราเผลอเราฟุ้งเราขาดสติเราวูบเราหลับ เราลืมเราหลงไหล ดังนั้นก็ต้องปรับตัวเองให้พร้อมในเวลาที่จะรับเหมือนกับรู้ว่าฝนมันตกมันตกน้อยมากแล้วก็ตกเฉพาะตรงนี้ ภาชนะที่จะรองรับฝนก็ต้องมีพร้อมเมื่อรู้ว่ามันตกก็เปิด ฝารับทันที นี่รู้ว่ามันตกแล้วก็ตกน้อยมาก แต่ยังวิ่งหาภาชนะอยู่เลยหรือหามาแล้วเอาภาชนะดันรั่วซะอีก เสียเวลา เสียเวลา บางคนก็เป็นภาชนะรั่วบางคนก็ยังไม่มีภาชนะบางคนมีมาแล้วก็ดันปิดฝา เลยต้องทำให้อาตมาเปิดภาชนะหาภาชนะ แล้วก็อุดภาชนะอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่มันเสียเวลาเกินกาล นั้นลูกหลานต้องพยายามปรับตัวเองให้พร้อม ทำตัวเองให้พร้อม บอกแล้วว่าไวยากรณ์อรหันต์ที่เขียนเอาไว้หนึ่งในหลายบทนั้นบอกครูที่ดีไม่ต้องการศิษย์ มีแต่ศิษย์ที่ดีเท่านั้นที่ต้องการครู แล้วศิษย์ที่ดีเมื่อเจอครูแล้วต้องแสดงให้ครูได้รู้ว่า เขาพร้อมที่จะรับการฝึกอบรมของครู แม้กระทั่งจะต้องป่นกระดูกให้เป็นแป้งก็ต้องทำเพื่อให้ได้เข้าถึงวิญญาณครู และความรู้ที่ครูมีอยู่ให้ได้ ดังนั้นพวกเราก็ต้องต้องทำตัวเองต้องฝึกตัวเองก็อัตตาหิอัตโนนาโถ ทำให้พรั่งพร้อมให้พร้อมบูรณ์ยืนด้วยปลายเท้าสองข้างหายใจเข้ายกสองแขนชี้ตรงข้างหน้าเหนือเหนือศีรษะ ดึงไส้ขึ้น หายใจออกลดลง ร่างกายถ้าใครไม่พร้อมขยับซะถ้ายืนแล้วเซ ยืนด้วยปลายเท้าสองแข้งสองข้างยกสองแขนชี้ตรงข้างหน้าเหนือศีรษะ แล้วหายใจเข้าดึงไส้ขึ้น เอาแมวท้อง หายใจออกลดลง ทำอย่างนี้อีกห้าครั้งต่างคนต่างทำ ตามลมหายใจของตน ทุกครั้งต้องเอาแมวท้องดึงไส้ขึ้นจะได้ไม่บ่นว่าเป็นโรคไส้เลื่อนไส้ไหล ปัสสาวะกระปิดกระปอยจะได้หาย ทำให้กล้ามเนื้อในช่องท้องทุกส่วนแข็งแรง ครบแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆเอาทีนี้ลองใครที่ครบแล้วลองกางปีกซิลูกติดเพื่อนไหมถ้าติดก็ยืนสลับฟันป่า ต่อไปจะเป็นบททดสอบเพื่อให้เรารู้สึกตัวเองและรู้ตัวเองว่าเราพร้อมไหม อย่าให้แขนติดเพื่อน ปรับให้ดี เอาพร้อมแล้วเตรียมตัวยืนอยู่ในท่าเตรียม แขนยืนตรง ขาสองข้างไม่ชิดกัน ส่งความรู้สึกไปที่เท้าสองข้าง หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าขวา ยกส้นเท้าขวา เนี่ยเอาไหม ยังเอ๊ะไหนข้างขวาข้างซ้ายนี่ก็คือสติยังเลื่อนลอย ยังคอนโทรลตัวเองไม่ได้ไม่รู้ในวิถีชีวิตตัวเอง ถ้าไปสอบก็ถือว่าไม่ผ่านเอาอีกครั้ง หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าขวายกส้นเท้าขวา งอเข่าขวาเล็กน้อยก็ได้ หายใจออกลดลง หายใจเข้าพลิกฝ่าเท้าขวา ทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ฝ่าเท้าขวา ฝ่าเท้าขวา หายใจออกกลับมาตรง หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าซ้ายยกส้นเท้าซ้าย ยกส้นเท้าซ้าย หายใจออกลดลง หายใจเข้าพลิกสองฝ่าเท้า หายใจออกลดลง หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าสองข้างยกส้นเท้าสองข้าง เขม่วท้องดึงไส้ขึ้น หายใจออกลดลง หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าสองข้างยกแขนขวาชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่ แขนขวา เห็นไหมชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่ หายใจออกลดลง เลื่อนลอย หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าสองข้างยกแขนซ้ายชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่ หายใจออกลดลง หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าสองข้างยกสองแขนชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่ หายใจออกลดลง หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าสองข้างยกแขนขวาชี้ตรงมาข้างหน้าเหนือศีรษะ เขม่วท้องดึงไส้ขึ้น หายใจออกลดลง บอกให้ยกแขนข้างเดียวมันยกสองข้าง หายใจเข้ายกแขนขวาชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่ เอามันดันยกสองขาอีกสองส้นเท้าอีก กลับไปไหมทำไมมันเฟ้ออย่างนี้วะ เห็นไหมความไม่พร้อมถ้าเป็นเณรน่ะหลวงปู่ฝึกเณรที่ทองผาภูมิเนี่ยโดนจับเอาไปยืนกลางแดดแล้ว ถือว่าไม่พร้อม เอาให้ดี แค่สร้างความรู้ในตัวเองสาอะไรยังทำไม่ได้แล้วจะไปรู้เรื่องอื่นนะลูก เอาไหม หายใจเข้ายกสองเท้ายกสองส้นเท้า สองส้นเท้ายืนด้วยปลายเท้าขออภัยหายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้ายกสองแขนเหนือศีรษะชี้ตรงมาข้างหน้า หายใจออกลดสองส้นเท้าลง สองแขนยังยกอยู่ยังไม่ได้บอกให้ลด บอกให้ยกลดสองส้นเท้า กลับไปตรง ตั้งสติให้ดีฟังคำสั่ง หายใจเข้ายกสองส้นเท้ายืนด้วยปลายเท้ายกสองแขนชี้ตรงมาข้างหน้าเหนือศีรษะ หายใจออกลดสองส้นเท้าลง ไม่ได้บอกลดสองแขนลงนะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกลดปีกขวาลงด้านข้างลำตัว เอาเอามาขยับ กระพือยังกับ ปีกอีแรงเลยไม่รู้ขวาและซ้าย หายใจออก ลดปีกซ้ายลงข้างลำตัว หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าสองข้างยกปีกขวาเหนือศีรษะ หายใจออกลดสองส้นเท้าลง ลดปีกขวามาอยู่ด้านหน้าเสมอไหล่ เสมอไหล่ เอาเท่าเท่า ลดลงข้างลำตัว บอกให้พักกินน้ำตั้งสติให้ดี เอาไง ตั้งสติให้ดี ที่ให้ฝึกอย่างนี้เนี่ย เพื่อสร้างตัวรู้ให้เกิดขึ้น ใครไม่มีน้ำไปหาน้ำมาดื่มลูกไป เดี๋ยวมาฝึกต่อ ตราบใดที่ยังไม่มีตัวรู้ท่านผู้รู้ยังไม่เกิดจะไปรู้เรื่องอะไร ดูที่ตรงนี้เขามีน้ำขวดมาเปล่า เอามาแจกใคร อาม่ากินยาอย่าง กินได้กี่เม็ดละ เออ ตีห้าถึงหก หกโมง เม็ดหนึ่ง ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่ม เม็ดหนึ่ง ยาชุบชีวะหลวงปู่ทำน่าจะได้ประมาณสัก สองร้อยขวดใครที่ ใครที่จองเอาไว้ก็ไปรับแจ้งกับ เจ้าหน้าที่ครับแล้ว ฮะ เป็นซีดที่ไหน มันต้องดูว่าซีดน้ำหรือซีดเนื้อ ถ้าซีดเนื้อไม่ได้แต่ซีดน้ำไม่เป็นไร กำลังทำยาฟอกเลือด ให้กับ พวกคุณสภาพสตรีที่ ที่เลือดเสียเป็นมุตกิดฤดูขาวอะไรพวกนี้ ผู้ชายก็กินได้ มันก็ขับเลือดริ่มเลือดเสีย กินแล้วผิวพรรณจะดี เลือดลมจะเดินสะดวก กลิ่นสาบในตัวจะลดลง นี่คือฤทธิ์ของยาเขา เขาจะเขียนไว้ในตำนานตำราตำรับ ว่าลดกลิ่นสาบมนุษย์ อ้าวพร้อมแล้ว อย่ายืนนานลุกขึ้นยืนต่อ จะยากขึ้นเรื่อยๆยกสองแขนที่ติดเพื่อนไหม กลางปีกชี้ไปข้างหน้าถ้าติดก็ขยับ สูดลมหายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้าสองข้างยกสองแขนชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่ หายใจออกลดสองขาลงลดสองเท้าลงวาดสองแขนไปเป็นสองปีก หายใจเข้ายืนด้วยปลายเท้ายกสองปีกเหนือศีรษะหลังมือชนกัน ขมแมวท้องดึงไส้ขึ้น หายใจออกลดสองขาลงวาดสองปีกเสมอไหล่ชี้ตรงมาข้างหน้า หลังมือชนกัน สูดลมหายใจเข้า หายใจออกวาดสองแขนเป็นสองปีกยืนด้วยปลายเท้า หายใจเข้าลดสองปีกลง ไม่ได้บอกให้ลดสองขาลง สูดลมหายใจออก เข้า หายใจออกลดสองขาลง หายใจเข้า ยกสองแขนชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่ หายใจออกลดแขนขวาลงข้างลำตัว หายใจเข้า วาดแขนซ้ายไปเป็นปีกซ้าย หายใจออกยกปีกซ้ายขึ้นเหนือศีรษะแขนชิดหู สูดลมหายใจเข้า หายใจออกยกปีกขวาเสมอไหล่ลดปีกซ้ายข้างลำตัว ลดปีกไม่ได้ให้ลดแขน ปีกขวาปีกปีกขวาเสมอไหล่ปีกซ้ายข้างลำตัว เอาเอาลงไป คำว่าลดปีกก็คือลดลดด้านข้างลงด้านข้างแต่ถ้าลดแขนก็แสดงว่าลดลงด้านหน้า หายใจออกหายใจออก เข้า ออก สูดลมหายใจเข้ายกสองส้นเท้าขึ้นยืนด้วยปลายเท้า หายใจออก ลดแขนขวาลงข้างลำตัว หายใจเข้ายกสองปีกเหนือศีรษะประนมมือลดสองขาลง สองปีกลดสองขาลง เอาเอาลงไป สูดลมหายใจเข้า หายใจออกพลิกสองฝ่าเท้าก้มตัวลงข้างหน้า ฝ่ามือแนบพื้น ให้ปลายนิ้วมือชนกัน หายใจเข้ากลับมาตรง ฝ่าเท้ายืนตรง ยกสองแขนเหนือศีรษะ ยังประนมมืออยู่ หายใจออกบิดลำตัวไปข้างขวา สูดลมหายใจเข้า หายใจออกก้มตัวลงด้านขวา นิ้วแตะพื้น